สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปกางเต็นท์ที่สวนสุบินโฮมสเตย์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นสถานที่กางเต็นท์ติดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติทับลาน เลยจัดว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยป่า เขา ต้นไม้น้อยใหญ่ และรวมแหล่งธรรมชาติมากมาย เราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปยังจังหวัดปราจีนบุรี ใช้เส้นทางถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ มุ่งหน้าไปยังจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ผ่านอำเภอกบินทร์บุรี เข้าสู่ทับลาน ระยะทาง สองร้อยเก้า กิโลเมตร ปกติกรุงเทพไปสวนสุบินใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง แต่พวกเรานั้นใช้เวลาเกือบๆ หก ชั่วโมงเลยค่ะ ระหว่างทางพวกเราก็ได้แวะปั๊ม เข้าห้องน้ำ เติมน้ำมัน เติมลมยาง แวะแล้วแวะอีก เป็นอีกทริปที่แวะบ่อยมากๆเลย และเส้นทางที่เราจะไปนั้นผ่านอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ผ่านบ้านเพื่อนของเราสมัยมหาลัย เลยถือโอกาสนี้แวะกินข้าว พักรถ พูดคุยกันนานพอสมควร จากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อ ขับมาสักพักเราก็เห็นป้าย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดปราจีนบุรี แวะซื้อเสบียงกันสักหน่อยค่ะ ระหว่างทางก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องแวะปั๊มบ่อยครั้ง เพื่อที่จะเติมลมรถ ขี่ไปสักพักก็แวะเติมลมอีก เป็นอยู่แบบนี้หลายรอบมาก จนต้องหาร้านปะยาง เพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ พอไปเจอร้านแถวแถวกบินทร์บุรี ช่างก็เช็คตรวจดู ปรากฏว่ามีสองจุดที่จะต้องปะยาง แต่ยังไม่จบค่ะ ยังพบอีกว่ายางรถของเรานั้นบวม สรุปคือต้องเปลี่ยนยางใหม่ อากาศก็ร้อน พยายามนั่งใจเย็น คิดบวกว่าดีแล้ว ที่เราเห็นยางมันบวมก่อน ไม่อย่างนั้นขี่ไปยางคงระเบิดแน่ๆ อาจจะเป็นอันตรายกับเราได้ ก็ยังโชคดีที่เราเห็นก่อนค่ะ พอช่างเปลี่ยนยางให้รถเราเรียบร้อย ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่ออีกครั้ง ตื่นตาตื่นใจกับวิวบรรยากาศระหว่างทางมากๆเลยค่ะ พอมาถึงแยกตรงนี้แล้วเลี้ยวขวา ตรงทางข้างหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน ขี่มาสักพักเราก็เลี้ยวขวาอีกรอบตามป้ายบอกทาง ไม่นานก็จะถึงลานกางเต็นท์สวนสุบินโฮมสเตย์ ว้าวมากค่ะ กับวิวที่เห็นด้วยสองตาตัวเอง มันสวยมากๆ สวย สวยกว่าในรูปที่เราเห็นอีก จากความเหนื่อยล้าทั้งหมด พอเจอวิวสวยๆ ก็ลืมไปเลย ที่นี่มีจุดกางเต็นท์ให้เลือกมากมาย พื้นที่บนลานกว้างระดับหนึ่ง วิวบนเนินสูง วิวผาที่เป็นขั้นบันได มีเต็นท์ให้เช่าและมีบ้านพักด้วยนะคะ ใครที่นำเต็นท์มาเองไม่ต้องจองล่วงหน้าค่ะ ทางเพจจะรับจองแต่เต็นท์เช่ากับบ้านพัก บริเวณไหนที่ว่างก็สามารถเข้ามาเลือกลานกางเต็นท์ได้เลย แล้วค่ำๆจะมีคนมาเดินเก็บค่ากางเต็นท์ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืน กางเต็นท์เสร็จก็ขอนอนเอนหลังดื่มด่ำกับวิวธรรมชาติตรงหน้าสักหน่อย อาหารเย็นมื้อนี้เราได้ทำการตั้งเตานึ่งข้าวเหนียวและย่างหมู กินไปดูวิวไป ฟินสุดๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ในค่ำคืนนี้ชวนกันมานั่งเล่นพูดคุย สักพักเริ่มหิว พี่เลยจะทำแพนเค้กให้กินเป็นครั้งแรก ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง สุดท้ายก็ได้กินแพนเค้กที่แสนอร่อย พร้อมเข้านอนฝันดีค่ะ เช้านี้ที่สวนสุบินมีสายหมอกออกมาทักทาย เพราะเมื่อคืนได้มีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืน หมอกเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ สลับกับวิวภูเขาไกลสุดตา พอให้เราได้ชื่นชมกับบรรยากาศตรงหน้า เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวพิมพ์จะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนของลานกันค่ะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ แต่มีที่ให้ชาร์จแบต สามารถเดินขึ้นมาชาร์จแบตได้ตรงบริเวณศาลาด้านบน มีน้ำร้อน กาแฟ โอวัลตินให้บริการด้วยค่ะ ตรงนี้คือวิวข้างบนของลาน ก็จะมองเห็นวิวได้กว้าง
เต็นท์ของเราไม่ใช่อันนี้นะ จะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ เนี่ยนี่ อันนี้คือเต็นท์ของเรา อันนี้ขึ้นมาข้างบนอีกนะคะ
พิมพ์และธรรมชาติตรงหน้า แสงแรกจากดวงอาทิตย์ที่มีสายหมอกกำลังเคลื่อนตัวลอยไปอย่างช้าๆ ราวกับความฝัน อยากจะนั่งดูวิวอยู่อย่างนี้ ไม่อยากลุกไปทำอะไร อยากจะหยุดเวลาไว้ หยุดสิ่งต่างๆให้เคลื่อนไหวลงอย่างช้าๆ ก่อนจะกลับพามาชมห้องน้ำกัน มีห้องน้ำทั้งหมด สาม จุด ใครใกล้ที่ไหนก็ใช้ตรงนั้นได้เลย ตรงบริเวณนี้เป็นจุดที่ใกล้กับลานที่พิมพ์กาง ห้องน้ำมีที่แขวนให้ น้ำแรงมากๆ แต่ไม่ได้แยกชายหญิง ใครที่ไม่ได้ซีเรียสกับห้องน้ำก็ใช้ได้ค่ะ
หวังว่าเธอจะพบเจอ safe zone ที่ดี หวังว่าเธอจะอินกับเพลงที่ฟังหนังที่เธอชอบ ได้เจอความรักอย่างที่เธอหวัง หวังว่าเธอจะได้เจอท้องฟ้า
เราออกเดินทางจากลานกางเต็นท์ได้มีโอกาสแวะประทับตาที่อุทยานแห่งชาติทับลาน และแวะถ่ายรูปที่อ่างเก็บน้ำทับลาน อากาศในช่วงเที่ยงของวันนี้ร้อนมากๆ แต่ยังพอมีลมให้เราได้รู้สึกเย็นบ้างค่ะ ออกเดินทางกันต่อ มุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร ใช้เวลารวมพักรถ แวะปั๊ม แวะกินข้าว แวะจุดต่างๆ ถึงกรุงเทพประมาณ หกโมงเย็น ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ล้าไปหมด แต่สนุกดีค่ะ การไม่คาดหวังและไม่เร่งรีบในการออกเดินทางครั้งนี้ ทำให้พวกเราเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้และแก้ปัญหาจากสถานการณ์ต่างๆ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้ กรุงเทพ ปราจีนบุรี สองร้อยเก้า กิโลเมตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย